นี่ตัวละครผม ถ้าอยากมาทักก็ทักได้ถ้าผมอารมณ์ดีให้ผมพาไปหรือขออาวุธได้นะ ผมให้ถ้าผมมี เอาล่ะเรามาอยู่กันในหมู่บ้านนี้แล้ว แล้วมาผมจะสองโกงนะ นี่ ก็โปรนี้นะ นี่เดี๋ยวกล้อง เดี๋ยวนะครับนี่ เห็นไหมครับมันจะเดินเร็วกว่าปกติ มา ที่เช็ค ไปตรงนี้ขั้นแรกไปที่เลือกโปรแกรมก่อนนะแล้วก็เลือกอีลูน่า เสร็จแล้ว ขั้นที่สองไปที่ รายการความเร็วเสร็จแล้วก็ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวผมลบมากันทีนี้หนึ่ง โอเค แทด เราต้องเอานี้ด้วยนะเดี๋ยวมันไม่ได้ แทด5แทด6ผมแนะนำให้นะ ว่าใช้20เนี่ยพอ อันนี้ผมแนะนำจากตัวเองนะเพราะผมเคยใช้40อะไรมันจะหลุดง่ายมาก และมีโอกาสที่จะโดนแบนเนี่ย และมา ที่รายการตัวนับ รายชื่อตัวนับนะทุกคนนะ ขั้นแรก อันนี้เลย เราต้องกดอันนี้ สองอันเนี้ย ปิดหมดเลยนะครับ คือไม่ต้องใช้ถูกจะถูกแค่เส้นนี้เส้นเดียวพอ เสร็จแล้วเนี่ยแหละเราก็จะมาใช้โปรได้ นี่ การลงคลิปครั้งนี้ไม่มี สาระอะไรมากมายนะแต่ว่าทุกคนน่าจะ รู้เอาไว้และผมจะมาบอกสถานที่ดอกธนูด้วยนะ นี่แหละที่นี่แหละ เดี๋ยวถ้าคนตามผมมาบางทีผมอาจจะอยู่ก็ได้ ไม่รู้มัน นี่ไปไหน ก็จะมาดูกันแบบยาวๆบางทีทุกคนอาจจะไม่รู้นะแต่ เดี๋ยวดูก็ได้เลย ตั้ง อันนี้ ของมือใหม่นะมือเก่าผมแนะนำว่า มันห่วยแน่ อย่าไปดูถูกกันเลย ใครดูถูกต้องดูตัวเองก่อนนะก่อนที่จะไปดูถูกอะ อันเนี้ยสถานที่ดอกธนูเพลิง ใครอยากได้ก็รีบๆเข้าเกมนะ ผมจะแจก คงเล็บเพลิง มี เต่านี่ก็ดอกเหมือนกันนะ เนี่ยแหละ ไอตัวนี้มันจะดอก อะไรสักอย่างเนี่ย เราจะบอกสถานที่อันนั้นด้วย วิธีสร้าง ดาบญี่ปุ่น มันช้ามาก ผมต้องนั่งก่อนนะผมเป็นแบบ ใส่เลือดน้อยนะ นี่นะ เราต้องหาส่วนประกอบพวกนี้ถ้าหาได้เราก็ไปสร้างอาวุธเลย ไปชิวๆเลยแหละ ต่อมานะ ประมาณนี้ มีของเหลวสีดำ3เสร็จแล้วก็ นรก อันเนี้ย อันนี้นะ เนี่ย 1อัน เสร็จแล้วอีกอย่างก็คือ ตัวละคร นี่ทามาหากันนี้ หามาให้ได้ครบ3อย่างเนี่ย เราจะมาสร้าง ดอกไก่ต่อไฟทั้งนั้น เดี๋ยวผมใบ้ก็ เดี๋ยวผมบอกก็แล้วกัน ไอตัวสีดำของเหลวสีดำนี่ดอกจากไอตัวที่แบบ เหนียวๆอะคล้ายๆกับวุ้นนั่นอะตัวนั่นแหละ ดอกได้ อันนี้บอกสำหรับคนไม่รู้นะ ดอกได้จากตรงนั้น1ตัว แล้วก็มาอีกตัวก็คือ อันนี้ ทามากิริอะไรสักอย่างนี่แหละ ตอนนี้ผมก็กำลังดอกอยู่ ใครมีก็ช่วยมาแจกจ่ายให้ผมหน่อยก็แล้วกัน คงไม่ให้หรอกเนาะ ผมว่าพูดอย่างนี้แหละ เอาละนะ เราจะช่วยกันดูจนกว่ามันจะได้ คลิปนี้จะให้นานโคตรเลย เพราะคลิปอื่นๆเนี่ยสั้นแค่นี้เดียว จะมา เธอในช่วงที่ผมยังโดดไม่ได้ผมจะไม่พูดนะขี้เกียจพูดนะ นี่คือ โอ้ยเชี่ยตายแม่งสัตว์ บังนรกเวรกรรม เดี๋ยวก่อนนะ เช็คมันแป๊บ เฮ้ยผมขี้เกียจหมดละ ขอเปลี่ยนคำพูดไปแบบ แป๊บเดียวก็อยู่ดีกว่า เอาล่ะทุกคนมีแค่นี้แหละ ถ้าใครสนใจก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ และช่วยกดติดตามกันด้วย อุดหนุนหน่อย ถ้าไม่ติดตามแม่งกูไม่ลง ขี้เกียจละ เอาล่ะแค่นี้นะครับ บาย นี่แหละ นี่คือการพิพากษาที่ดีนะ